ใช้ดีค่ะ ใช่ เล็กจะบอกว่าครีมติดฟันปลอมรุ่นเนี้ยใช้ดีนะคะ ตัวนี้ครีมติดฟันปลอม veldent นะคะ ติดแน่นทนนานถึง แปด ชั่วโมงเลยนะคะ ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะคะ ล้างปากให้สะอาด เช็ดปากให้หมาดๆพอแห้งแล้วก็จุดทีละจุดนะ ไม่อย่าไปปาดเยอะนะคะ ปาดเยอะนะ เหงือกตรงที่เราปาดเนี่ย เวลายัดเข้าไปนะคะ มันจะร้อนอมเหงื่อในปาก แล้วมันจะเหนียวปากทุกคน ทีละจุดประมาณ ห้าหก จุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทำความสะอาดปากเสร็จแล้วแห้งเรียบร้อยแล้วกดเข้าไป สามถึงห้า นาทีค่อยใช้นะ อันนี้จะติดแน่นจริง บางคนแบบว่าเออไปปาดเสร็จยัดเข้าไปแล้วก็ทานเลยอย่างนั้นนะหลุดแน่นอนทุกคน ตัวนี้ไม่มีซิงค์แล้วไม่มีสารกันเสียใครที่แบบเหงือกบอบบางนะ ตัวนี้ได้เลย บางคนไม่รู้เอ้ยไม่ชอบใส่ฟันปลอมเหงือกบอบบางแล้วแบบเหงือกอักเสบเป็นเพราะว่าบางทีเราใช้ครีมติดฟันปลอมที่แบบมีซิงค์ไงคะ แต่ตัวนี้ไม่มีซิงค์แล้วก็ไม่มีสารกันเสีย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้มากว่าใครที่แบบว่าเหงือกบอบบางเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลย ลดเศษอาหารใต้ฐานฟันปลอมได้ถึง เยอะมาก แล้วก็ตัวนี้เล็กให้คุณแม่ใช้แล้วนะคะ นี่ แล้วก็ไม่เสียรสชาติอาหาร เวลาเราจะดื่ม น้ำร้อนหรือแบบว่าอยากจะทานต้มยงต้มยำมันก็ยังเป็นรสชาติต้มยำมันจะไม่มีแบบ รสชาติของครีมติดฟันปลอมตัวนี้เป็นกลิ่น peppermint oil นะคะ แล้วก็แบบดื่มร้อนไม่หลุดด้วยทุกคน ใครอยากได้นะ เล็กแปะพิกัดให้แล้ว อันนี้ขนาด หกสิบ กรัมนะคะ เขาจะมี ยี่สิบ กรัมกับ หกสิบ กรัม ลองดูนะ ในตะกร้าเล็กแปะให้แล้วค่ะ